สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้นะคะ Toyota Legender 2.4 ขับ 2 ปี 2021 แท้ค่ะ มาในราคาโปรโมชั่นนะคะ เพียง 1,250,000 บาทค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นตัวรถสีแดงนะคะ ลูกค้า black top หลังคาดำนะคะ กับตัวโฉม Legender ค่ะ ตัวกระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ มีกล้อง 360 องศาค่ะ แล้วก็ตัวไฟหน้าสุดฉุบเฉียวนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆจากเจ้าของเก่าเลยนะคะ แต่ว่ารถมาค่อนข้างที่สภาพสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวยางเขาเป็นยางปี 2022 เลยนะคะ ดอกยางแน่น ๆ ค่ะ ในส่วนของตัวแม็กเป็นสี two-tone นะคะ ขอบ 20 แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ รวมไปถึงมีกล้องมองข้างให้แบบนี้ด้วยนะคะ ที่จะเปิดเขาเป็นโครเมียมค่ะ ตัดกับสีแดงของตัวรถนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ตัวภายในเขาจะเป็นสี two-tone สีดำตัดแดงเช่นกันค่ะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกเป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start อีกด้วยนะคะ Parking Sensor รอบคันค่ะ รวมไปถึงนะคะ ตัว พวงมาลัย Multi Function นะคะ ตัวนี้ก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะใต้พวงมาลัยมี Airbag ค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ Cruise Control ปรับความเร็วคงที่ค่ะ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์มีพร้อมเลยนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์ค่ะ 27,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวหน้าจอเขาเป็น touch screen นะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวแอร์แบบออโต้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีช่องสำหรับวางแก้วกาแฟให้ 2 ช่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์เป็นออโต้นะคะ มี Eco Mode Power Mode แล้วก็ตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะออปชันด้านหน้าห้องโดยสารนะคะคร่าวๆก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ที่จะเปิดเขาเป็นโครเมียมทั้งหมดเนาะ4บานนะคะ ตัดกับสีแดงของตัวรถนะคะ แล้วก็ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีแดงนะคะ ตัด ดำตัดแดงแบบนี้นะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็ตัว ด้านบนนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวแอร์ราวให้นะคะ รวมไปถึง ตัวห้องโดยสารนะคะ มีที่ชาร์จแบตให้แบบนี้อีกด้วยนะคะ ก็สภาพเดิมๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ แต่ว่าตัวรถคือได้มาค่อนข้างที่สภาพสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ ชุดยางอะไหล่เขาก็อยู่ครบนะคะ แล้วก็ ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้นะคะ ตัวฝาท้ายเปิดปิดเป็นออโต้นะคะ ตัวไฟเลี้ยวแบบ light guiding เรียงเส้นให้สวยๆเลยนะคะ เปิดเข้ามาก็ภายในนะคะรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบบนี้เนาะ Toyota Legender นะคะ รถครอบครัวยอดฮิตตลอดกาลนะคะ ตัวแอร์ราวเขาก็มีให้รอบคันนะคะ ในส่วนของตัวเบาะก็สามารถพับเก็บได้นะคะ หรือว่าพับลงมาใช้งานก็ได้อีกเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าจะได้เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ในส่วนของตัวดีเซลเนาะ นี่นะคะ สภาพเบาะคือไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ยังได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ แล้วก็ตัว black top หลังคาดำออกโรงงานแบบหล่อๆกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ก็สามารถนัดดูรถหน้างานนะคะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะโทรสายโดยตรงค่ะ 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ